คมจัดเหรอพี่คมจัด
อ้าว
ฮะ
นี่นายก็มากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
ใกล้จบแล้วใช่ไหมครับ หมายถึงว่าความสัมพันธ์คุณกับอีกคนหนึ่งอะ
อ้าว
โอ้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อยากให้
เพิ่งเริ่มเองจะ
ไม่ต้องชม
เวลานั้น
ได้จบได้ไง
ครับไม่ต้องชมครับผมไม่ต้องชมครับขอบคุณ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 ครับ
หาย ไป ไม่อยากมีคืนสุดท้ายที่
อินน่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยแฟงเวอร์ชันนี้เลยเห
เรา
น่ารักอ่ะ
รอ
ผูกพัน รู้ว่าผิดที่ซ้อนซ่อนความสัมพันธ์ แต่ที่ฉันรัก
เต็มใจร้องจริงกูบอกให้ดอกเนี้ยกูบอกเลยคนนี้ผม
เธอคือเรื่องจริงได้โปรดใครบอกได้ไหม
อาจจะเสียงเพี้ยนไปหน่อยนะครับแต่ว่าในเพลงผมเต็มใจร้องให้คุณฟังนะครับ
หัวใจจะผ่านคืนนี้อย่างไร ทนไม่ได้
ควบกล้ำอะครับ รอลิงเป็นรอลิงรอเรือเป็นรอเรือ
หากพรุ่งนี้ไม่พบเธอ ไม่ได้เจอ
รู้จักวัยรุ่นควบกล้ำป่ะครับ
แล้วฉันจะเป็นอย่างไร บอกตัวเองว่าพอ
ใคร ใครแม่งร้องไว้
แล้ว บอกว่าพอ
โอ้ โหกูเริ่มจำเสียงได้แล้วไอสัตว์
เจ็บจนเกินจะทน แล้ว
ลูกพี่ไอ้แฝงเขา
โอ้โห
ลูกพี่ไอ้แฝงเขา
เหี้ยจริงเลยเหี้ยนี่
ยังทำไม่ได้ ไม่ใช่เธอลอยอยู่บนฟ้าไกล ต้องเอื้อมไปคว้าเธอเด็ด
มึงไม่เอาลูกพี่เก่าเลยดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้โหมึงเอาพังเลยอะ
ลงมา หรือไรจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
แล้วแม่งมีเป็นอัลบั้มเลยเหี้ยแม่งเปิดเพลงเลยสัตว์
แค่ลมหายใจ แม้ไกลแต่ก็รักไม่ได้ อยากจะเอาสองมือกอดเธอไว้ไม่ไกล อยากจะ
เอางี้แฟรงค์ พี่ขอคำถามของไอ้นี่ได้ไหมปันปันหยาบได้ไหมแต่เป็นเวอร์ชัน
มีด้วยเหรอ
Golden Jet
มีด้วยเหรอ
คำถามของ Golden Jet อะ
เอ้ยล้านวิวนะนั้นนะล้านวิวนะทำเป็นเล่นนะ
สองล้าน
เอาแต่เปิดเลยอะลอง
สองล้านนะ
สองล้าน
ฟังดิลองเปิดดิเอาแต่ท่อนเปิดเลยอะ
เอาแต่ตอนเปิดเลย
เอาไปไหม
โอ้โหแล้วแบบสมัยหน่องด้วยกูบอกให้สมัยอัดเพลงครั้งแรกในชีวิตอะ
คำถาม
คำถามมึงเจอไหมเนี่ยเลื่อนลงมาก็เจอแล้วเพลงดัง
คำถาม
เลื่อนลงมานิดนึงเจอเลย
ของ ของ Golden Jet
ใช่แล้ว
แต่วิว่าฟังแค่ประมาณสักสองนาทีก็พอนะเพราะเดี๋ยวมันจะแข่งละ
แป๊บเดียวพี่รู้เรื่องเลยเพลงนี้
เอาดีพี่ไม่ได้ยินผมจริงเหรอวะ ฮัลโหลมีใครได้ยินปะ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 
อ่าว่าไง
โหลได้ยินปะ ได้ยินปะพีท
อะไรนะคะ ไอช็อกโกแลตเหรอ
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับพี่
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่
มา
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเอาดิเอาดิ หัวหน้าแก๊งไอออนเขาดิคนเนี้ย
ผลงานมีให้เห็นพี่
รู้จักผู้ชายสองล้านวิววะ
ไอ้เหี้ย
นั่นไง
รู้เรื่อง รู้เรื่องไอออนนายมึงนี่
รอ รออะไรอะ
<laughs> นายมึงนี่หว่า โอ้โห
เปิดให้ฟังทีไรฉุนจัดอะ
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ
ฉุนจัดอะเปิดให้ฟังทีไรอะยังฉุนอะ
ไอ้เหี้ย แค่แค่แบบแค่แค่แบบแค่ท่อนขึ้นมาคือหัวร้อนเลยเหรอฉุนเลยเหรอ <laughs> มีอาการเลยเหรอ
มันฉุนเลย
<laughs>
มีอาการ
ว้าวว้าว เฮ้ย เดี๋ยวเราหยุดดีกว่า จอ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  เดี๋ยวพี่ให้จุกมาทำคอนเทนต์ชีวิตจริงอะนะ ไอ้สุพัฒน์น้อง
ครับพี่
เดี๋ยวเองเวลาจุกไปกินข้าวแบบเวลามันนัดไปกินข้าวเดี๋ยวเองไปนั่งไลฟ์สดกับมันนะน้องเห็นปะ
ฮะ
เองสามคนเนี่ยเองสามคนเนี่ย
เออโอเคครับพี่
โอเองกับไอ้แฟรงค์แล้วก็ไอ้จุก
โอเคครับพี่
สวย แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราไป นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันอะแล้วก็เดี๋ยวเองนั่งไลฟ์สดโอเคปะน้อง
ฮะ ไลฟ์สดก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอพี่
อ้าวก็เป็นไอโชสุพัฒน์ไง
โอเคพี่
เออไอออนพี่ไปนี่ไหมพี่ไปให้ผู้หญิงแบบ พี่ไปพี่ไปเดินบอกผู้หญิงว่าคุณผู้หญิงครับ
ครับพี่
ช่วยช่วยขยับรถ คันนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
แล้วเขาว่าไงพี่คันไหนเหรอ
เอ้ยช่วยเอ้ยช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหมครับพี่เลยบอกเอ้ยผู้คุณผู้หญิงครับช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหมครับ เขาก็ถามว่าคันไหนคะพี่บอกว่าคันแบบ คันในร่มผ้าครับ ช่วยได้ไหม
แล้วเขาเขาก็ลั่นเลยดิ
โอ้โหเขาบอกว่าคันเลยอะคันเลยอะคือยิกเลยอะ ไอ้สุภาพมึงอย่าไปเล่นมุกนี้นะน้องมึงยังเด็กเว้ย
โอเคครับพี่
แต่ถ้าผู้หญิงเดินมาถามมาเล่นได้น้องเห็นปะ
ได้ครับพี่
แบบถ้าเขาเดินมาบอกเอ้ยพี่คะพี่คะช่วยขยับรถให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
แต่คนนี้ผมชอบจัดเลยที่เขาเล่นมุกนี้นะ
ใครคนไหน
พี่ไฮดูได้ทุกวันอะผมชอบ
หายไหนหายไหน
อ้าวที่เขาเล่นมุกเนี่ยพี่
ฮะ อย่าบอกนะว่าไฮไฮนั้นอะ
รออะไรอ่ะพี่ก็เขาเป็นคนเล่นนะ
โอ้โหกูว่าแล้วมึงชอบทรงนี้นี่เอง
ไฮอภพรเหรอ
พี่ยังเด็กอยู่ใช่ไหม
รู้เรื่องน้องเอาง่ายๆรู้เรื่อง
ไอออนชอบคนเนี้ย ออน
โอ้โห
เห็นมึงถามอยู่วันหนึ่งอะวันนั้นอะ
อะไรนะคนไหนนะ
ไฮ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 อะ
อะไรนะ
ตัวท็อปอะเอ้ย
ให้ไหนครับ
อ้าว ไฮไฮสุพัฒน์อะใช่ปะ
โอ้หายโอ้พูดไปก็ต้องรู้อ่ะ
ช่วยขยับขยับรถหน่อยอะไอ้ออน
ช่วยขยับรถหน่อยไอออน
ที่มึงจะ
พี่ช่วยขยับรถหน่อย
แล้วมึงก็ไปลั่นกันร้านมึงก็ตีน้องที่แบบน้องมันที่ ที่ลงที่ร้านมึงก็ตีมันแบบไม่คิดชีวิตเลยเดี๋ยวฮะเวลามึงถือไม้อะ มันก็
อุ้ย
ไอ้นี่ก็น้อย เบามือหน่อยอ้อนน้อง
มันเต็มล็อตไหมนี่วิลลิสเนี่ย
หน้าเต็มแล้วอยู่ข้างหลังนู่นอะ ไม้คือไม้อะไรวะบวกห้าเหรอหรือว่าบวกอะไรวะ ที่นู่นอะ
มันเป็นขั้นนะพี่มันเป็นขั้นมันไม่ได้เป็นเป็นบวกอะพี่
อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนสตาร์เหรอ ใช่ไหม บูปินปะมันเป็นบูปินปะน้อง
โอ้เยอะอะมันหลายขั้นจัดอะพี่
<laughs> โอ้โห เวลาไปงานลงงานร้านอะไรก็สลับเป็นปากฉลามมาได้ไหม ไม่ต้องเอาไม้มาไล่ตีกันได้ไหม ฮะน้อง เฮ้ยมึงหลับเปล่าวะเนี่ย
เอาไอ้พัดเป็นไรเนี่ยพัด
เอ้ย
เฮ้ยไปไปเอ้ย
ผมลืม energy drink เลย
เรียกเอ้ยเรียกเพื่อนแบงค์ไหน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 
เปล่าไม่ไม่
ฮัลโหลใครทำเสียงหื่นอ่ะ
น้องครับน้องครับ
เปิดมาโคแวะ
ช่วยขยับรถให้พี่หน่อยได้ไหมครับ น้อง น้อง เอาไอสัตว์เฮ้ย กูเรียกมึงเนี่ย ขยับรถกูดิไอสัตว์
ก็ตอบดิว่าคันไหน
คันไหนครับคันไหน
เบลคันไหมเบลคันไหมเอ่ยวันนี้ คันไหมครับวันนี้คันไหมฮะ
ผม พี่แจ็คขับรถให้หน่อยครับพี่ขยับรถให้หน่อยครับพี่
ฮะ คันไหนครับ
คัน
คันไหนครับคันไหนครับ
อ้าว
แดงนะ
อ้าวได้ข่าวว่าไม้บุกเขาแก๊งสามคนเดี๋ยวขออนุญาตตีต่อนะหลังจบแข่ง
อืม
โอ้
เบลทะลึ่ง
ฮัลโหลครับวิลลิตแพ้ยังครับวันนี้
พี่อยู่
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตยิงเบลไม่ให้เล่นนะ
อ่ะคือ ให้ผมได้เชิญหน่อยพี่